ในพระวจนะคำในค่ำคืนวันนี้นะคะ ฟีลิปปีบทที่ สาม ข้อ สิบสอง ถึง สิบสี่ นะคะ หัวข้อว่าก้าวต่อไปนะคะ ฮาเลลูยา เดี๋ยวเราอ่านด้วยกันนะคะ ก้าวต่อไปในฟีลิปปีบทที่ สามสิบสอง ข้อ สิบสี่ นะคะ พี่น้องพร้อมแล้วอ่านพร้อมกันนะคะ มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้ เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เอเมน พี่น้องได้ยินข้อพระคัมภีร์นี้ บ่อยๆนะ <laughs> แล้วก็เชื่อว่าในพระคำตอนนี้นะคะ เราได้ถึง สามประโยคด้วยกัน หนึ่ง บากบั่น สอง ฉวยโอกาส สาม โน้มตัวไปข้างหน้านะคะ วันนี้เราทุกคนที่กำลังเดินไปกับพระเจ้า มีไหมคะวันนี้ใครยังไม่ได้เดินเลย ใครยังนั่งอยู่กับที่หรือว่าใครยังนอนอยู่กับที่นะ วันนี้เราเดินนะคะ วันนี้แน่นอนล่ะ พี่น้องที่อยู่ในห้องประชุมนะคะ ก็ต้องเดินจาก บ้านใช่ไหมคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถนะคะ มาโบสถ์แล้วก็เดินขึ้นมาพระวิหารนะคะ นี่คือการเดินแล้วก็ในการก้าวของเราในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าการก้าวของเราแต่ละวันก็ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเรามีเวลาเท่ากันนะ วันนี้อย่าลืมเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าในแต่ละวันที่เราทำนั้นอาจจะไม่เท่ากันนะคะ การบากบั่นใน หัวข้อที่หนึ่งนะคะ พี่น้องตอนนี้เรากำลังอยู่ในอะไรคะ เอเชียนเกมเนาะ <laughs> เอเชียนเกมกำลังมานะคะ แล้วก็เราเห็นว่า นักกีฬาแต่ละคนต้อง ใช้การบากบั่นเนาะ เพื่อที่จะไปสู่หลักชัยของเขานะคะ ในการวิ่งนะคะ ในแต่ละคนนะคะ ที่กำลังอยู่ในลู่อยู่ในทางของพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ การที่เราจะเดินไปกับพระเจ้าในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ได้เป็นเรื่องยากนะ ฉะนั้น ในแต่ละวันเราเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมาย บางทีอาจจะทุกข์บ้าง สุขบ้าง ยิ้มบ้าง ร้องไห้บ้างนะคะ แต่ว่า พระองค์ไม่ได้ให้เราที่จะต้องจดจ่อกับสิ่งที่มันทุกข์แต่ว่าให้เราที่จะมองกับพระเจ้านะคะ มองไปที่พระองค์นะ นั้น การบากบั่นนะคะ ก็ ให้สามอ <laughs> อดทน อุตสาหะแล้วก็อึดคำว่าอดทนนะคะพี่น้องต้องอดทนแน่ๆล่ะกับ สถานการณ์ที่อยู่ข้างหน้าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนจะอดทนยังไงนะคะบางทีก็ต้องอดทนกับเสียงของแม่ที่บ่นนะคะเหมือนไตที่กำลังบ่นลูกอยู่นะลูกก็บอกว่าอดทนอยู่นะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราคุยกับลูกนะเป็นการสอนนะคะนั้นการอดทนการอุตสาหะนะคะก็คือการพยายามนะการพยายามในแต่ละวันที่เรากำลังพยายามแล้วก็ทำทุกอย่างนะคะเพื่อไปถึงเป้าหมายในแต่ละวันของเราวันนี้เราตั้งเป้าหมายของเราในการเดินไปกับพระเจ้าในแต่ละวันวันนี้เรามีแผนงานของเราถูกไหมคะเราต้องไปตลาดเราต้องซื้ออาหารเราต้องทำงานเราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างในแต่ละวันนะคะแล้วก็ข้อที่สามนี่คือการ คำว่าอึดพระคัมภีร์ใช้คำว่า ทรหดนะทรหดอดทนคำว่าอดทนนี่ยังน้อยไปสำหรับคำว่า ทรหดนะคะทรหดอดทนอึดนะมัน อึดมากในแต่ละวันเราต้องเผชิญกับสิ่งไหนบ้างนะคะแต่ว่าในสามอเนี่ยพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราเอเมนไหมคะอยู่ด้วยในทุกสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะอยากให้พี่น้องรู้ว่า อาจารย์เปาโลบอกว่าเปรียบเหมือน นักกีฬาที่กำลังวิ่งแข่งนะคะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นแบบ ต้องอยู่ในการลงทุน ลงทุนไหมคะลงทุนเรื่องเวลาลงทุนเรื่องอ่า สิ่งที่เราต้องใช้ ในชีวิตประจำวันบ้างนะคะแล้วก็ลงทุนว่าทำไม ในสิ่งที่เราแบบ มุ่งไป แล้วมันบางทีมันไม่ได้เป็นดั่งใจของเรานะ การเดินไปกับพระเจ้าในแต่ละวันอาจจะมีล้มบ้างนะคะผิดพลาดบ้างนะคะแล้วก็ทำให้ เราเป็นไงคะล้มแล้วบางคน ล้มแล้วไม่ลุกขึ้นเลยนะ ยอมเลยยอมแพ้เลยนะแต่ว่าการล้มลงนะคะทำให้เราลุกขึ้นนะเราได้มิตรภาพเห็นไหมคะการวิ่งของเขานะในแต่ในในแต่ละภาพเมื่อเขาล้มลงนะคะนักวิ่งคนหนึ่งล้มลงแล้วก็พาเพื่อนอีกคนล้มลงไปด้วยแต่ว่าเขาทั้งสองคนก็ยังที่จะลุกขึ้นนะคะจับมือกันนะว่าโอเคไม่เป็นไรไหนๆเราก็ล้มด้วยกันแหละนะอันนี้ในสิ่งที่เราทั้งหลายเผชิญอยู่ในทุกวันนี้นะคะเราไม่ได้เผชิญอยู่เพียงลำพังนั้น สองคนก็ดีกว่าหนึ่งคนเอเมนไหมคะในพระ ในพระคำก็บอกว่าสองคนดีกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะเมื่อเราลุกขึ้นนะคะเราก็ เราได้รับการหนุนใจใช่ไหมคะจากเพื่อนของเราบางทีเราทุกข์ใจมากนะเราก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราคอยปลอบโยนนะคะคอยหนุนใจคอยอธิษฐานเผื่อนะคะแล้วทั้งสองก็ก้าวต่อไปนะเพื่อให้ชีวิตของเรานะคะเข้าไปสู่ เขาเรียกว่า ให้ดีมากกว่าเดิมนะคะในแต่ละวันของชีวิตของเรานะคะฉะนั้น เราอยากจะเป็น คนที่ อดทน อยากจะเป็นคนที่อุตสาหะอยากจะเป็นคนที่ทรหดอดทนนะคะเพื่อที่เราจะไปสู่เป้าหมายเป้าหมายเดียวกันของเราที่เส้นชัยนะคะที่พระเจ้าวางไว้นะคะแล้วเราจะได้รับนะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะว่าให้เราในแต่ละวันนะคะที่จะประสบความสำเร็จไปสู่ความดีนะคะตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะบากบั่นมุ่งไปด้วยความพยายามนะคะแล้วก็เชื่อว่าในแต่ละวันนะคะเราจะ รับความเขาเรียกว่าความทรหดอดทนความอึด ทุกอย่างพระเจ้าให้เราแบกนะคะ เหมาะสมนะไม่ได้ให้เราแบกเกินกำลังนะคะเชื่อว่าเราจะ อดทนแล้วก็อึดแล้วก็ก้าวต่อไปได้นะคะขอพระเจ้าช่วยเราในแต่ละวันนะคะขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะบางครั้งเราอาจจะหมดแรงจริงแต่ว่าเราอธิษฐานกับพระเจ้านะคะวันนี้พระองค์ฟังเสียงของเราอยู่นะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการอธิษฐานนะแล้วก็ใช้ของประทานนะคะนั้นของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะคะพี่น้องต้องใช้ด้วยนะคะอย่า ได้แล้วแล้วก็เก็บไว้นะคะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราในแต่ละวันที่เราจะเดินไปกับพระเจ้าด้วยความมั่นใจว่าพระองค์อยู่ด้วยกับเราและเราไว้วางใจพระเจ้านะคะ ในพระวจนะคำของ สองทิโมธีบทที่สี่ข้อเจ็ดกับแปดบอกว่าข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้แข่งขันจนถึงที่สุดข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้วต่อแต่นี้ไปมงกุฎแห่งความชอบธรรมก็จะเป็นของข้าพเจ้าซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้พิพากษาอันชอบธรรมจะทรงประทานเป็นรางวัลแก่ข้าพเจ้าในวันนั้นและไม่ใช่แก่ข้าพเจ้าผู้เดียวเท่านั้นแต่จะทรงประทานแก่คนทั้งปวงที่ยินดีในการเสด็จมาของพระองค์เอเมนไหมคะวันนี้เรารอคอยการเสด็จมาของพระเจ้านะคะพี่น้องอย่าให้เวลานั้น ปล่อยไปนะแต่ว่าให้เราที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในแต่ละวันของเรานะคะบางคนยี่สิบสี่ชั่วโมงทำแค่ สี่ชั่วโมงที่เหลือก็กินนอน <laughs> ดูมือถือนะดังนั้นเองขอให้เรา ได้จัดการกับเวลาของเราให้มากที่สุดในช่วงลมหายใจของเราสุดท้ายที่จะมีในวันที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมาเอเมนไหมคะฉะนั้นขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเราที่เราจะฉวยโอกาสนะคะเข้าสู่การฉวยโอกาสในแต่ละวันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในการฉวยโอกาสพี่น้องมองเป็น บวกหรือเป็นลบคะฉวย <laughs> บางคนอาจจะมองว่าเป็นลบนะ ฉวยยังไงบ้างนะ ฉวยฉกชิงวิ่งราวแบบนี้ไหม <laughs> บางคนอาจจะมองเป็นลบนะคะแล้วก็ทำให้การฉวยนะ ทุกอย่างอาจจะเป็นแบบฉาบฉวยใช่ไหมหรือว่าฉวยโอกาสกักตุนสินค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาแบบนี้ใช่ไหมคะฉวยโอกาสที่จะอะไรอ่ะ สวมรอยเพื่อนนะ ฉวยโอกาสที่จะ พูดแทนเพื่อนฉวยโอกาสที่จะเอาของเพื่อนมาเป็นของเรานะการฉวยนี่ก็นี่นี่เป็นทางลบนะมองยังไงก็เป็นลบนะไม่เป็นบวกเลยนะคะฉะนั้นการฉวยฉกชิง นะคะอาจจะทำให้เรามองดูเป็นลบจริงๆนะคะแต่ว่าใน การฉวยของอาจารย์เปาโลที่ พูดกับเรานะคะก็คือการ ฉวยพระเยซูฉวย ฉวยชีวิตของเขาไว้นะคะ ช่วยชีวิตของเขาไว้นะดึงชีวิตของเขาไว้นะคะจากคนที่ชื่อว่าซาโลใช่ไหม ชาวซาโลเอ๋ยซาโลเอ๋ยเจ้าข่มเหงเราทำไมใช่ไหมคะนั่นคือการฆ่าและข่มเหงคริสเตียนนะนั้นการฉวยชีวิตของพระเยซูที่ฉวย อาจารย์เปาโลขึ้นมานะคะนั่นคือสิ่งที่เป็นสิทธิอำนาจนะคะของพระเจ้านะแล้วก็เสียงนะคะที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับซาโลนะคะในการกลับใจนะคะโดยการเป็นไงคะการสำแดงด้วยการทำไงเขาตาบอดถูกไหมคะตาบอดแล้วก็ทำให้การสำแดงนี้นะคะเกิดขึ้นกับเขาเมื่อเขามองเห็นเสร็จปุ๊บนะคะ เปลี่ยนพลิกชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะจากคนที่ข่มเหงลบเลยนะลบเลยข่มเหง คริสเตียนนะคะกลับกลายเป็นการประกาศนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้นี่เป็นการฉวยโอกาสนะคะซึ่งพระเยซูฉวยชีวิตของอาจารย์เปาโลไว้นะคะฉะนั้นพี่น้องคะเราทุกคนมีประสบการณ์ส่วนตัวเราได้รับสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราและเราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้านะคะว่าวันนี้เราตัดสินใจแล้วเราจะเป็น เหมือนพระเยซูเราจะเป็นสาวกของพระเยซูนะคะเราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเยซูนะคะเราจะไม่หันกลับนะคะฉะนั้นเองในการไม่หันกลับแต่บางคนยังยืนอยู่กับที่ไม่เลือกที่จะก้าวออกไปนะหรือบางคนย่ำอยู่กับที่นะแต่ว่าการ การที่เราได้รับการสำแดงจากพระเจ้านะคะวันนี้พระเจ้ารักษาข้าพเจ้า พี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้รับการรักษาพี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากปัญหาจากการปลดหนี้นะคะนี่ทุกสิ่งนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราแล้วก็เป็นการสำแดงเพื่อที่เราจะฉวยโอกาสนี้นะคะ ได้เล่าประสบการณ์ของเราให้กับพี่น้องของเรานะให้กับการที่เราจะประกาศความรักของพระเยซูออกไปสิ่งนี้สำคัญนะคะพี่น้องอย่าเก็บไว้กับตัวของเราเองนะคะให้เราได้ฉวยโอกาสที่จะ พูดกับพี่น้องเป็นการประกาศนะคะเหมือนอาจารย์เปาโลนะซึ่งเป็นบวกและลบเลยนะคะฉะนั้นลบในการในในงานนี้ของเอ่อของอาจารย์เปาโลนี่คือแบบ ข่มเหงฆ่าคริสเตียนด้วยกันด้วยนะคะฉะนั้นเองขอพระเจ้าช่วยเรานะคะจากศัตรูนะคะกลายเป็นมิตรนะเป็นมิตรแล้วนะคะเป็นไงคะเป็นผู้พิทักษ์ไม้กางเขนนะอาจารย์เปาโลรักไม้กางเขนเนาะขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะที่เราจะเป็น คนที่พระเจ้าใช้เรานะคะวันนี้ให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเนาะบางครั้งเราก็ทำตรงนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเขาด่าเรานะ เขาดูถูกเรานะเขาเอาเปรียบเราเขา เอ่อเขา ไม่ชอบหน้าเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเรา ได้รับการฝึกได้รับแบบอย่างเราเห็นแบบอย่างแล้วก็เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะคะกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนั้นเราจะเป็นเหมือนพระเยซูให้มากขึ้นเอเมนไหมคะเราจะเป็นคนที่บวกเนาะคิดบวกมองบวกนะ อย่าไปบวกกับคนอื่นนะ <laughs> ไม่บวกในที่นี้ไม่ใช่ไปต่อยคนอื่นนะคะได้คิดบวกนะคะมองบวกนะคะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะที่เราจะเดินไปกับพระเจ้าด้วยการที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าให้กับพี่น้องของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็การ การที่พระเจ้าเริ่มต้นในชีวิตของเรานะคะเป็นการเริ่มเริ่มต้นที่ดีนะคะครั้งแรกที่เราพบกับพระเยซูใช่ไหมคะเราก็ได้ พบรักกับพระเจ้าฉะนั้นอย่าให้ความรักของที่เราเราพบรักกับพระเจ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยได้หายไปนะคะฉะนั้นย้อนกลับไปมองเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราที่ผ่านมาว่าพระเจ้าช่วยเหลืออะไรเราในแต่ละวันนะคะค่ะฉะนั้นในข้อที่สามบอกว่า ก้าว ก้าวก้าวไปข้างหน้าใช่ไหมคะสไลด์ โน้มตัวโน้มตัวไปข้างหน้านะคะโน้มตัวไปข้างหน้าการโน้มตัวเห็นไหมคะเด็กน้อยโน้มตัวสุดกำลังนะว่าไม่โน้มไปคนเดียวด้วยนะดึงเพื่อนไปด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่ก้าวหน้านะแล้วก็เป็นผู้ที่บุกเบิกนะคะผู้สร้างสรรค์แล้วก็ผู้ประสบการณ์ผู้พัฒนานะคะขอขอโทษค่ะโอเค พี่น้องเราจะเห็นว่าการก้าวไปข้างหน้าของเราหรือว่าโน้มไปข้างหน้านะคะมันจะมีสิ่งที่ เรา คิดว่า ไม่สมควรที่จะไปต่อ หรือว่าไม่ก้าวต่อละ บางคนมีความทุกข์นะแล้วก็บอกว่าอืม ยังไม่เดินไปข้างหน้าดีกว่ายังไม่รับใช้พระเจ้าดีกว่าแล้วก็ ยัง เอ่อไม่รับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะอยู่เฉยๆก่อนเพราะว่าทุกข์อยู่ หมดกำลัง ไม่มีกำลังกายไม่มีกำลังใจที่จะรับใช้พระเจ้าตอนนี้ฉันอยู่ในความทุกข์นะคะฉะนั้นถ้าพี่น้องเอง คิดว่าเราจะมีความสุขกับพระเจ้าแล้วถึงรับใช้ เป็นสิ่งที่ผิดค่ะพี่น้องเรารับปากพระองค์แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะตามพระองค์ไป ตอนนี้เรากำลังเป็นผู้ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์นะเห็นไหมคะเราจะไม่สุขอย่างเดียวฉะนั้นเมื่อเรามีความสุขเราจะรับใช้พระเจ้าเมื่อเรามีความทุกข์เราก็รับใช้พระเจ้าเอเมนไหมคะความสม่ำเสมอในสิ่งที่เรารับใช้พระเจ้าอยู่ต้อง ยังคง เดินไปกับพระเจ้าเอเมนไหมคะอย่าคิดว่าวันนี้เราทุกข์มากนะคะ หลายๆคนมีปัญหา มันไม่มีใครมีปัญหาไม่มีเลยนะคะทุกคนมีปัญหาแล้วทุกคนก็มีภาระของตัวเองงั้นถามว่าตัวแต่เองมีมีปัญหาไหมก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่หยุดที่จะรับใช้พระเจ้านะคะขอกำลังจากเบื้องบนแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราว่าวันนี้ถ้าพระเจ้าให้เกียรติเรารับใช้พระองค์แล้วเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่นะคะงั้นเราจะถวายชีวิตของเรานะคะให้กับพระเจ้านะคะอย่าให้เราที่จะท้อในการเดินไปกับพระเจ้าจนลืมที่จะโน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะหลายคนก็จะจมปลักอยู่กับ สิ่งเดิมๆนะคะเป็นสิ่งเก่าๆนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเสี่ยง ในอดีตในอดีตนะคะไม่ลืมอดีตเนาะแล้วก็ทำให้เราแบบ ไม่มีแรงที่จะก้าวไปนะคะใน ในการที่เดินไปกับพระเจ้านะคะ ผู้ก้าวหน้าเนาะชีวิตเราของเราอ่ะต้อง มีการผิดพลาดอยู่แล้วในแต่ละวันนะคะเมื่อเราเจอปัญหาเยอะๆเราผิดพลาดนะคะสิ่งที่เราผิดพลาดนั้นนะคะแล้วก็เป็นครูสอนเรานะคะเป็นครูสอนเรานะคะเรามีข้อมูลในการผิดพลาดของเราแหละว่าเราจะ เอามาปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตของเรายังไงนะคะแล้วก็เราเชื่อว่า เมื่อ เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ทำให้คนเราอะรู้จักคนมากขึ้น ถ้าเราผิดพลาดไหมคะเราจะรู้จักคนนั้นมากขึ้นนะคะเราจะรู้จักคนแต่ว่าเราเห็นถึงการผิดพลาดของเขาเราอย่าไปซ้ำเติมเขานะคะพี่น้องงั้นหลายคนก็บอกว่าเออเห็นคนอื่นผิดพลาดเห็นคนอื่นล้มลงนะคะก็ซ้ำเติมอยู่นั่นนะคะเหมือนเทียนที่อยู่ในจอภาพนะคะเขาจะจุดไฟแล้วแล้วก็มี โอกาสที่จะเดินต่อละแต่คนที่อยู่ข้างๆยังซ้ำเติมเขาอยู่ ยังคุยอยู่ยังซ้ำเติมแล้วก็เป็นไงคะเทียนดับ ก็ต้องจุดใหม่นะ <laughs> จุดใหม่อยู่อย่างนี้นะคะซ้ำๆนะคะฉะนั้นเองนะคะพี่น้อง ให้เราได้เข้าใจเขาว่าสิ่งที่เขาอะรู้สึกสำนึกผิดน่ะเขาก็ได้รับการซ้ำเติมจากการที่เขาได้ทำสาหัสมากพอแล้วนะคะอย่าไปซ้ำเติมเขาอีกนะคะฉะนั้นชีวิตของเรานะคะไม่ได้ก้าวไปอย่างเดียวนะคะแต่ว่าการที่เราก้าวในแต่ละวันอะเรามีคนที่อยู่เคียงข้างเราในการอธิษฐานเผื่อนะคะในการที่จะช่วยหนุนใจนะคะขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ไปซ้ำเติมเขานะคะแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องในแต่ละวันก็จะ มีคนที่จะให้หนุนใจบ้างล่ะบางทีเรามีปัญหาแล้วก็มีพี่น้องมาปรึกษาเรา ความทุกข์ของเราก็หายไปเพราะว่าเราได้หนุนใจเขานะคะเราเห็นว่าเออเขามีปัญหานะคะเราได้หนุนใจเขานะคะผู้บุกเบิกนะคะผู้บุกเบิก ในการที่ พระเยซูเสด็จลงมา สู่โลกนี้นะคะ พระองค์ก็ ต้อง เริ่มพระราชกิจของพระเจ้าถูกไหมคะฉะนั้นการเป็นการบุกเบิกเป็นการเริ่มต้นของพระองค์นะคะที่ เข้ามาในโลกนี้เพื่อจะช่วยเรานะคะก็ การบุก การบุกต้องมีหัวใจที่ไงคะเด็ดเดี่ยวแน่นอนนิ่งนะคะใจต้องมาก่อนนะทหารก่อนจะสู้รบใช่ไหมทหารบุกใช่ไหมคะต้องปลุกระดมฮึกเหิมใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้กองทั้งทหารเนี่ย สู้กับศัตรูเพราะฉะนั้นในสภาพของทหารที่เป็นนักรบนะคะแน่นอนอ่ะเขาต้องเหนื่อยเขาต้องเจ็บเขาต้องเสี่ยงนะคะแล้วเขาก็ต้องมีบาดแผลบ้างแล้วล่ะสำหรับนักรบใช่ไหมคะแต่ว่าการบุกเนี่ยทำให้ใจมันฮึกเหิมนะคะสู้ด้วยใจสู้ที่ใจที่แบบว่าเออ มันต้องสู้นะคะงั้นฉะนั้นการบุกเป็นการปลุกนะปลุกใจของเราแล้วก็ปลุกกองทัพของพระเยซูนะคะที่จะไปข้างหน้านะคะ ฉะนั้นเมื่อมันมารวมกันเนี่ยบุกเบิกเบิกคือการเบิกทางนะ พี่น้องคิดเห็น ภูเขาไหมคะภูเขาลูกหนึ่ง แล้วภูเขาลูกหนึ่งมีต้นไม้มีก้อนหินมีอะไรเยอะแยะนะคะแล้วรถไถรถไถรถแทรกเตอร์ตึ๊ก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 เข้าไปไถทางนี่เบิกทางและจาก ต้นไม้จากหญ้าจากก้อนหินดินทราย เบิกทางและเบิกและบุกเบิกเบิกทางนะเป็นการเหมือนบุกป่าฝ่าดงนะนั้นเป็นทางแล้วนะคะเป็นทางแล้วให้กับเราที่จะเดินไปนะคะฉะนั้นขอที่จะ เขาเรียกอะไรคะขอที่จะเห็นก่อนที่จะเห็นทางเนี่ยเราจะเห็นป่านะเห็นป่าแต่ว่าเมื่อเราได้รับการเบิกทางนะให้มันเป็นทางที่เราจะเดินไปนะคะก็เป็นการเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณเราด้วยแหละ ให้เราเห็นถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรานะคะเราเห็นว่าทางนี้นะคะได้รับการเคลียร์จากรถแทรกเตอร์และตึ๊ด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 เป็นทางให้กับเรานะคะขอพระเจ้าที่จะช่วยเรานะคะที่เราจะบุกเบิกพันธกิจของพระเจ้าเอเมนไหมคะด้วยความทุกข์ยากลำบากเนาะแม้ว่าจะต้อง ตัดต้นไม้แม้ว่าจะต้องขุดก้อนหินแม้ว่าจะต้อง กลบดินถมทรายนะคะเหมือนพี่จันยานะคะที่เขาบุกเบิกเข้าไปสู่จุดประกาศของลำพญาฉะนั้นพันธกิจของพระเจ้านะคะพี่น้องให้เราที่จะบุกเบิกนะคะเข้าไปนะคะเราเห็นถึงพันธกิจของ องค์กรคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะอธิษฐานเผื่อด้วยนะคะมีหลายจุดที่เราจะต้องช่วยกันอธิษฐานนะคะเราเห็นถึง ผู้นำต่างๆที่เขาได้รับการฝึกฝนนะคะได้รับการ ขัดเกลานะคะจนเป็นผู้นำเพื่อจะเข้าไปสู่การบุกเบิกพันธกิจนะคะขอพระเจ้าให้เราที่จะเป็นหนึ่งในพันธกิจเอเมนไหมคะ ฮาเลลูยาเอเมนไหมคะ เอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้านะวันนี้ขอพระเจ้าให้เราที่จะ อยู่ในความทุกข์ยากของพี่น้องพันธกิจเราด้วยเอเมนไหมคะแม้ว่าเราจะช่วยอะไรไม่ได้แต่ว่าเราก็มีคำอธิษฐานส่งไปถึงพี่น้องนะคะเราเชื่อว่าอวัยวะในพระกายของพระคริสต์นะคะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะแล้วเราก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะนั้นขอให้เราที่จะสร้างสรรค์ด้วยการสร้างสรรค์นะคะบางคนก็ไม่ลงมือทำแต่ว่าเพ้อเจ้อนี่เขาเรียกว่าเพ้อเจ้อหรือว่าคิดไปเรื่อยๆนะคะคิดไปมีไอเดียต่างๆนานาแต่ว่าการลงมือทำไม่มีนะจะสร้างสรรค์ได้ยังไงในเมื่อยังไม่ลงมือทำพี่น้องคิดเฉยๆนะคะแล้วก็ คิดไปว่าจะทำนั่นคิดไปว่าจะทำนี่คิดไปว่าจะทำนั่นแต่ไม่ลงมือทำไม่เกิดประโยชน์นะคะสร้างสรรค์ไม่ได้เลยนะพระเจ้าต้องการให้เราที่จะเป็นผู้ที่พัฒนาเอเมนไหมคะเมื่อเราทำเราจะพัฒนาตัวของเราเองเอเมนไหมคะพัฒนาสิ่งที่เรามีอยู่พัฒนาสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราของประทานกิฟต์ที่พระเจ้าให้กับเราเราจะถูกพัฒนา ขึ้นนะคะจากร้องเพลงเพี้ยนก็อาจจะดีขึ้นนะไม่มีใครที่คงจะเพี้ยนไปตลอดแล้วก็ <laughs> คงจะต้องได้รับการฝึกฝนนะพัฒนาทักษะนะศักยภาพของตัวของเราเองนะคะขอให้เราที่จะช่วยกันนะคะที่จะ ใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้กับเรานะคะเพื่อที่จะ พัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ การรับใช้พระเจ้านะคะใน สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้ให้เราทำสูงขึ้นนะคะพระเจ้าบอกว่าให้ชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวเอเมนไหมคะนั้นพัฒนาให้ดีขึ้น นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้พี่น้องคะสามข้อนี้นะคะอยากให้พี่น้องที่จะ เอาไปข้ามใคร่ครวญนะคะแล้วก็คิดนะคะให้เราบากบั่นฉวยโอกาสแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้านะคะเพื่อที่จะ เข้าไปสู่ ความไพบูลย์ของพระเจ้านะคะความดีขึ้นนะคะดียอดเยี่ยมนะคะฉะนั้นขอให้เราที่จะฝึกฝนตัวเองนะคะแล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะคะเดินตามแบบพระเยซูเมื่อกี้บอกว่าเดินในทางของพระเยซูใช่ไหมคะแล้วก็มีพระองค์คอยดูชีวิตของเราใช่ไหมคะวันนี้พระองค์ห่วงใยลูกของพระองค์แล้วก็ต้องการให้เราที่จะ เป็นผู้ที่ใช้งานได้ในพระราชกิจของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าช่วยเรานะคะแล้วก็เราเชื่อว่าใน ค่ำคืนวันนี้นะคะเราจะได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราใน ในภารกิจด้วยนะคะแล้วก็เราเพิ่งมีค่ายสตรีที่มีพลังนะคะพลังยังไม่หมดนะคะพลังยังส่งต่อพลังยังไปถึง สตรีที่คริสตจักร ปทุมธานีนะคะที่ เขาใช้ สิ่งที่เขาได้มาจากค่ายนะคะแล้วก็ปลูกพลังนะคะพี่น้องในคริสตจักรนะคะเป็นกุญแจที่สำคัญนะพี่น้องเป็นกุญแจที่สำคัญนะคะที่จะไปสู่ความสำเร็จเอเมนไหมคะเราจะร่วมกัน เนี่ยถือกุญแจ <laughs> ไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าของเรานะคะซึ่งพระเยซูจะประทานให้กับเราเอเมนไหมคะช่วงเวลาที่เรามีอยู่อย่าให้ทิ้งเปล่าอย่าสูญเปล่านะคะขอให้เป็นช่วงเวลาที่เราได้ มีพระเจ้าได้รับใช้พระเจ้าอย่าบอกว่ารอก่อนนะคะเดี๋ยวฉันขายบ้านก่อนแล้วฉันถึงจะรับใช้พระเจ้าเดี๋ยวฉันมีรถก่อนฉันถึงจะรับใช้พระเจ้านะคะเส้นทางแห่งการรับใช้พระเจ้ายังคงต้องเดินต่อไปก้าวต่อไปแล้วก็เป็นการก้าวอย่างสม่ำเสมอเอเมนไหมคะอย่าให้เราที่จะท้อถอยนะคะถ้าเราไม่ก้าวเท่ากับว่าเราแพ้ตั้งแต่ยังไม่ก้าวขาแล้วนะคะนั้นขอให้พี่น้องที่จะก้าวต่อไปนะคะเราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในช่วงเวลานี้นะคะพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับชีวิตของเราอย่างมากมายพระองค์ทรงให้เกียรติเราในการรับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่พระองค์กระทำผ่านชีวิตของเรานั้นขอให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะเป็นกำลังให้เราก้าวต่อไป หยัดยืนอย่างมั่นคงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้านำชีวิตของเราเป็นแสงส่องทางมีพระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นเข็มทิศนำเราพระองค์เจ้าค่ะในแต่ละวันขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันเสาเมฆและเสาเพลิงก็ยังทรงนำเราอยู่ขอพระเจ้าเมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าเราจะต้องลุยน้ำพระองค์เจ้าค่ะน้ำจะไม่ท่วมเราพระองค์เจ้าค่ะแม้ว่าเราจะต้องลุยไฟไฟจะไม่ไหม้เราเพราะว่าพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราเราขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน